ดอกแก้วมังกร สีขาวบานสะพรั่งยามกลางคืนพี่น้องงามงาม สวยมากเลยอะ ปลูกเองนะคะ แก้วมังกรก็ปลูกกินเอง สวยมาก ต้นนี้อ่ะสิบกว่าปีแล้วเนี่ย ออกดอกออกผลให้กินทุกปี ดอกสีขาวแต่ข้างในอ่ะจะเป็นสีชมพู ลูกมันจะเป็นสีชมพู หวาน หวานอมเปรี้ยวนิดนึง แซ่บแซ่บเด้ จักว่าพันธุ์หยังบ่รู้จักฮอดพันธุ์เห็นอ่ะ ว่าเป็นแก้วมังกรก็เอามาปลูก หอมมากเลยอ่ะ ดอกหอมมาก ดอกแก้วมังกร เนี่ยพี่น้องขึ้นตามหัวเห็นปะ อันนี้ก็จะมีใบยะนางด้วยนะ ทั้งใบยะนางทั้งแก้วมังกรพันกันลุ่มอุ่มอยู่นี่ล่ะ เนี่ยสวยมากเลย หอมหอมอยากให้พี่น้องมาอยู่นำ ให้พี่น้องมาอยู่ไกลๆได้ดมนำกันหอมหอม มื้อนี้วันพระ ดวงจันทร์เต็มดวง เดี๋ยวให้เบิ่งดวงจันทร์พี่น้อง นู้นดวงจันทร์ สวยมากเลยอะ ดวงจันทร์ ฝนตกก็เปิดแอร์คือเก่าเสียงแอร์ดังวื่นๆอยู่พี่น้อง เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงรวยรวยทุกทุกท่านนะคะ